เคลื่อนที่ก็เอียไปด้วย
ตกใจไหม ไหมวะ หายเลย เดี๋ยวเจ็บ ได้ไหม
ข้อเท้า
ข้อเท้า ข้อเท้า
ไป ลงไปยั้งคนหนึ่งอะ ระวังกระทะปืน
กลับมาแล้ว โอเค เอาลงมา
หมวกเหล็ก
เหยียบไหลเลย
เขาให้มาด้วยเหรอ
เหยียบไหล
ไปมา
เหยียบไหลเลย ครับ เอาตัวสูงดีกว่า แต่ถ้าไม่อยู่ฝั่งนั้นว่ะ มาให้มันเหยียบไหลเหยียบ ให้มันเหยียบ
นั่นตูดเลยนะนั่นตูดเลยนะ
ไหลก็ถึงแล้ว
มึง เอาลง ค่อยๆหย่อนมาค่อยเหรอค่อยๆหย่อนค่อยๆหย่อนครับครับไปไปเลยไปเลยปล่อยแขนสุด เออ ไป ลงชิดนะขาชิด ปิดทางซ้ายทางนู้นนี่ปิดทางนู้นทางซ้ายขวา
ปืนเลี้ยงไอ้สัตว์คนช่วยดันเยอะ
ดูได้มั้ยไป ดันเท้าดันเท้า ปล่อยตัวให้สุดนะเพิ่งลงเพิ่งลงค่อยๆค่อยเพิ่งลงขาชิดไว้ ไป ไป ขาชิดไว้เวลาลงอ่ะ
ระวังปืน หันขาทางนู้น จะเปลี่ยนแล้ว
ไปตรงนู้นเลย รับ ปล่อยแขนสุดขาชิดปล่อยแขนสุดปล่อยแขนสุด ขาชิดไว้ พลิก หมูกระสุนหล่นนัดนึงนะเมื่อกี้ใครหมู ของหมูนะ
ไหนวะ
เจ็บยังไม่มันหล่นอยู่ตรงเนี้ยนัดนึง
เฮ้ยรับไปลงมาลงแล้ว
มา ไหม รับนะ เบียงมาเลย จับขาไว้ขาตึง ปล่อยสุดลงลง
รับเลยเดี๋ยวลองเขาดูก่อน เก็บรับ
ดึงให้ตึงพี่
จับ
พันนู่นที่ไหนแล้ว
จับให้ตึงให้ตึงให้ตึงนี่
ดู
จับดิ
กูก็พยายามจะหาอยู่ นี่เป็นไง เด็ดโดเหยียดโคแตก จากสูงแล้วก็กระโดดเชื่อม
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
แง้มมาเพื่อนเพื่อน
10 นาที 30 วินาที
10 30
10 30เวลาเหลือ
เหลือ3 นาที3 นาที
ใจเย็นใจเย็นเวลาเหลือ
เยี่ยวก่อนได้ไหมเวลาเหลือ ไม่ทันแล้ว
มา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 
แบบจู่โจมรุ่น119 เป็นจัดในการทดสอบ การ ข้ามเครื่องกีดขวางหรือสนามเราเป็น 3 พื้นที่การเคลื่อนที่ผ่านเครื่องกีดขวาง 10 สถานี นะครับในรูปแบบของเครื่องกีดขวางชนิดต่างๆ ซึ่งจะใช้เวลาไม่เกิน 15 นาที10 สถานีจะใช้เวลาไม่เกิน 15 นาที หลังจากไป 10 สถานีแล้วเนี่ย ก็จะเป็นการวิ่ง ในระยะทาง 1 ไมล์ จะใช้เวลาไม่เกิน 15 นาทีเช่นเดียวกัน พื้นที่ที่ 3 จะเป็นการทดสอบต่อเนื่องหลังจากที่วิ่งระยะทาง1 ไมล์ไปถึงเส้นชัยเรียบร้อยแล้ว จะทำการยิงปืน ต่อเป้าหุ่นยืนในระยะ1,000 นิ้ว โดยใช้กระสุน 10 นัด ผู้รับการฝึกจะต้องยิงถูกเป้าไม่น้อยกว่า 7 นัด ถึงจะผ่านเกณฑ์มาตรฐานในการทดสอบนะครับขณะนี้นักเรียนกำลังเคลื่อนที่ผ่านเครื่องกีดขวางในสถานีที่ 1 และกำลังปฏิบัติข้ามเครื่องกีดขวางต่อสถานีที่ 2 ซึ่งเป็นสะพานลอยนะครับ นักเรียนปฏิบัติจะต้องปฏิบัติแข่งกับเวลา การผ่านนั้นนะเราจะทดสอบเราจะไม่คิดคะแนนเป็นบุคคลนะครับ เราจะคิดคะแนน เป็นทีมนะเพราะนั้นใน 1 ชุดปฏิบัติการ 11 คนหรือ 1 หมู่เป็นเล็กเนี่ยจะต้องช่วยเหลือกันให้ได้ ไม่ว่าเพื่อนจะเจ็บป่วยในกรณีใดก็ตาม จะต้องช่วยเหลือกัน ให้ผ่านเครื่องกีดขวางทั้ง 10 สถานีให้ได้ นะภายในเวลาที่กำหนดให้นะครับ ขณะนี้ก็กำลังเคลื่อนที่ผ่านในสถานี3นะเป็นสถานีอกไก่นะครับเครื่องกีดขวางสถานีอกไก่ สถานีนี้จะต้องใช้ ความเร็วนะในการสปีดตัววิ่ง ให้ผ่านไปให้ได้นะครับ นะต้องใช้ความเร็วนะในการส่งตัวขึ้นไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ วิ่งลงนะหรือจะใช้หย่อนตัวลงเพื่อความปลอดภัย นะครับ จะเห็นว่า เครื่องกีดขวางนั้นนะจะมีนานาชนิดนะต่างกันไปนะ6 ฟุตนะซึ่งคล้ายกับสถานีที่ 1 แต่ไม่มีเชือกให้แกว่งตัวลงเท่านั้น เพราะฉะนั้นผู้รับการฝึกจะต้องเคลื่อนที่ผ่านด้วยตัวเองนะปีนขึ้นไปแล้วก็หย่อนตัวลง นะสามารถช่วยเหลือกันได้นะครับสามารถช่วยเหลือกันได้ นะ คนสุดท้ายนะจะต้องมีความแข็งแรงพอสมควรในการที่จะโหนตัวขึ้นไปบนกำแพงนะแล้วก็หย่อนตัวลง เพราะฉะนั้นในการพิจารณาคัดเลือกคนใครขึ้นคนแรกคนสุดท้ายมามีผลต่อการปฏิบัติการข้ามเครื่องกีดขวางนะครับ